ผมเอ้ยเดี๋ยวพิธีกรเป็นอะไร
คนตื่นเต้น
ช่วยช่วยช่วยเขา
อ๋อ
ชื่นชอบ
ฮะคือจะบอกว่าวันนี้เนี่ยเฮไลท์นะฮะเราอยู่กับอีกหนึ่งศิลปินคุณภาพสุดยอดมากๆเลยไปพบเขาเลยครับ Zani
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ดูเออเอ้
เออเออเห็นไหมขนาดตัวเองยังชื่นชอบตัวเอง
ย
ใช่เอ้า
เออ
ยังต้องกรี๊ดขนาดนี้
ชอบตัวเองสิคะชอบต้องชื่นชอบตัวเองคนชอบตัวเองมากอะไรเนี่ย
เออ
เออ
ฮะอะไรทีม
ฮะ
ใครเห่าอะไรมาใครปล่อยอะไรมา
งาน ไม่มี
อ๋อ
มีควันหลงมา
นะฮะ
นะคะ
เออ
นิด
เออ
ถามพี่ Zani ก่อนเลยเป็น
นึง
ยังไงคะยังไงคะ
ยังไงบ้าง
เออ
สบายดีไหมครับ
สบายดีค่ะไม่สบายดีก็คงไม่มาละค่ะ
เออ
นั่นไงถ้าไม่สบายป่านนี้ก็ต้องไป
โรงพยาบาล
เออโรงพยาบ
เออหาคุณหมอคุณ
ไปหาหมอ
าลไม่สบายดี
หมออะไรนี่สบายดี
จะบ้าเหรอถามถึงเรื่องแบบว่างานอะไรพวกนี้เป็น
สบายดีก็
ช่วงนี้เออ
ไงบ้าง
ดีค่ะช่วงนี้ก็ทัวร์ทัวร์คอนเสิร์ตค่ะ
เป็นยังไงบ้าง อือหือ
อ่าฮะก็ทัวร์กับทรูนี่แหละค่ะแล้วก็มีซิงเกิลแล้วก็มีละคร
ค่ะ
โอ
อืม
โอ้มีละคร
้
เพียบนะ
ด้วย
เยอะนะ
เยอะมาก
นี่นะคะ
ดูเป็นสาวคิวทองมาก
คิวทองมาก
อะไรประมาณนี้แต่แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงผลงานในปัจจุบัน
ครับ
หลายๆคนที่แบบติดตามตอนนี้มันก็อยากรู้ไปถึง
เออ อดีต
อดีตก่อนที่จะได้มา
ๆอย่าคุยเลยอย่าคุยเลย
เฮ้ยนิดนึง
ฮะ
อดีตไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เถอะ
อ้าวไม่ใช่มาอยากรู้แบบอดีตชาติอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
<laughs> เป็นอย่างนั้น อดีตชาติว่าเมื่อชาติที่แล้วเป็น
โอ้ ย
เออ
ทหารทหารอะไรไม่ใช่
เออ
เออไม่หมายถึงว่าก่อนที่จะได้มาเข้าบ้าน เอ เอฟ
เออ
อ่าเห็นบอกว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยจริงๆแล้วที่บ้านไม่ค่อยสนับสนุนเรื่องแบบว่าร้องเพลงสักเท่าไหร่เออ
ร้องเพลงใช่ไหม ใช่ไม่ไม่ค่อยชอบไม่ค่อยชอบเพราะว่า เพราะอืม
<laughs>
that's right เพราะว่าชอบมากเลยเอฟเฟกต์รายการเนี้ย
เออ
คือคืออย่างนี้คือเราเหมือนเรียนไปด้วย
อ่าฮะ
พ่อแม่ก็ไม่อยากให้ร้องเพลงอยู่แล้วร้องเพลงกลางคืนใช่ไหมคะก็ต้อง
อืม
เออ
เจอกับสังคมที่ที่
กลางคืนอ่ะ
อ่ากลางคืนเขาก็เป็นห่วงเป็นห่วงใช่ที่จริงก็ไม่น่าห่วงนะหน้าเราก็ไม่น่าห่วงแหละ
เขาก็เป็นห่วงอ่ะมันก็อาจจะอันตรายอืม
ฮะ
อืม
หน้าหน้าตาอะไร
ไม่เขากลัวว่าเราจะไปทำอันตรายคนอื่น
ไม่ใช่โอ้โห
ไม่ใช่หรอ
เดี๋ยว
อุ้ยตายแล้วคุณพ่อขอโทษที
เอ้ย
ตายแล้วคุณพ่อมาด้วย
นี่เป็นผู้หญิงด้วยกันนะเนี่ย
ใช่ก็เนี่ยแหละเป็นผู้หญิงด้วยกันนี่แหละ
โอ้โห
ผู้หญิงด้วยกันนี่แหละก็ต้องกัดกัน
โอ้ยโอเค
มันก็ต้องอันตรายอย่างเงี้ยแหละ
เออเออเออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมดูแลเอง
เออเ
เออ
เออ
ออเขาไอ้นี่เขาติดหนุ่มอะไรนะ
ฮะ
อะไรนะหล่อเออ
หนุ่มคีโอ
ตายแล้ว
แหมรู้ด้วยอ่ะนี่
โปรดิวโปรดิวเซอร์รายการนี้เขาติดหนุ่มขี้โอนะจ๊ะ
หนุ่มคีโออ่ะ ชอบจังเลยนะ
แล้วชอบตรงที่ว่าทุกคนหันไปมองคนคน
เออ
คนเดียวกัน
เดียวกันน่ะ
เออ
เออ
เออชอบตรงเนี้ยแหละ
เออเออเอออ๋ออดีตใช่ไหมเรื่องอดีตใช่ไหมก็
เออ อะไร อดีตแล้วหลังจากนั้นล่ะพอ
หลังก็คือก็คือเออมันมันเหมือนว่าที่จริงมันมีจุดพลิกค่ะ
ครับ
คือเราก็ทำงานงานผับแหละก็ขอเขาขอขอพ่อกับแม่ทำอะไรอย่างเงี้ยพ่อกับแม่ก็บอกว่า
อือหือ
แล้วแล้วถ้าเกิดว่าเรียนตกล่ะคือมันคือตอนนั้นมันเข้าปีหนึ่งมหาลัย
อ่าฮะ
เรียนยากมากแล้วต้องแบบต้องคือต้องเตรียมตัวทุกอย่างอะไรเงี้ยก็เลยบอก
อืม
อืม
เขาว่าเออเราจะไม่ตกละกันเอาคะแนนดีๆอะไรเงี้ยก็กลายเป็นว่าเอ้ยได้สามกว่านะทุก
อือหือ
โอ้
เทอม
โอ้นี่เป็นไงเรียนเก่งด้วย
ใช่ลอกเพื่อนเอาทั้งนั้นแหละ
สามกว่าแล้ว เรียนยังไงได้สามกว่าล่ะผมทำงานด้วยเรียนไปด้วยก็ไม่
ต้องบอกว่ามันลอกยังไง
คือที่จริงมันมีวิธีเพราะว่าเราอ่ะ
ถึงนะ
คือด้วยความที่เราทำงานเราจะรู้อยู่แล้วว่าเราไม่มีเวลาเพราะฉะนั้น
อือฮึ ค่ะ
มันจะบังคับตัวเราเองอยู่แล้วว่าเราว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ทันเพื่อนเราก็ต้องอ่าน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 อะไรที่เราไม่ทันหรืออะไรที่เราแบบทำไม่ได้อ่ะ
ครับ อืม
อืมอืม
ก็ให้เพื่อนคนที่เก่งอ่ะมาติว
ครับ
อ่าฮะ
มาติวให้เราแล้วก็เราพอพอเราไปสอบเราก็รู้ว่าเออเฮ้ยเขาเขาเรียนมาแล้วเขาจดมาถูกถูกอันอ่ะ
อ่า
อ่า
มันก็ได้มันก็ได้สอบพอดีมันก็แบบ
อ่า
ได้คะแนนไป
อันนี้พี่ Zani จบจากที่ไหนมา
จบมสวค่ะ
มสวคณะ
เอกภาษาไทยมนุษยศาสตร์
อ
มนุษยศาสตร์
ื
แล้วมสวไม่ใช่ขี้ๆนะฮะ
ม
ทำไมคะ
เออ
มสวนี่ยากมากนะ
หมายถึงว่าเออ
ยากใช่ยาก
ฮะ
ใช่อะไรอย่างงี้มี
มากนะคะ
เออ
คุณภาพแบบนี้
คนจะเข้าได้ต้องคิดเยอะเลยนะคะ
ใช่
อืม
นะ ไม่อยู่เลย
<laughs> ทำไมต้องคิดเยอะล่ะ ดูนี่นี่
เอาคุณดูหน้าดิฉันว่าเหมาะกับการเรียนมนุษยศาสตร์เอกภาษาไทยไหมล่ะ
อ้าว
เออเอาเรียนเรียนเรียนมนุษย์
ผมก็ไม่รู้แต่ละคน
มนุษย์ภาษาไทย
พี่ เออ
เข้าใจป่ะ
มนุษย์มาเหรอ
ฉันเกลียดกล้องที่ซูมเข้ามาแล้วมีเอฟเฟกต์ม้าคืออะไร
<laughs>
เออเออเออ
เออต้องการเปรียบเทียบอะไร
อันนี้ต้องถามคนกดซาวนะ
ไม่ไม่ไม่เหมาะไม่เหมาะ
เออ
อืม
ไม่เหมาะนี่ไม่ต้องซูมตามากนะ
เนี่ยเนี่ยใครไหมเห็นผู้สั่งการเห็นผู้สั่งการเดี๋ยวซูมเข้าไปเลยซูมเข้าไปแล้วเดี๋ยวเออเห็นไหม
เออซูมไปที่ตา
เออแล้วด้านนั้นไง
พอแล้ว
เอ๊ะเห็นแขกเห็นแขกรับเชิญเราเป็นอะไรคะ
ชอบจริง
เขาอยากเขาอยากทำอะไรเขาก็ทำได้แหละค่ะทั้งนั้นแหละอืมค่ะเขา
รายการ เออใช่ไหมถือว่าเป็น
ๆเออ
create ของเขา create ตลอด
โปรดิวเออประมาณนี้
นี่แล้วถามหน่อยสิก่อนเข้าวงการเนี่ยมีไอดอลไหมฮะ
นะ
มีค่ะไอดอลก็มีที่จริงก็หลายคนหมายถึงนักร้องใช่ไหม
อืม ค่ะ
ใช่นักร้อง
ค่ะ
นักร้องก็ชอบพี่ตูนบอดี้สแลม
โอ้
เออ
เป็นชาวร็อกนะ
อ๋อชาวล็อก
ใช่ต้องกำตรงนี้ด้วย
ต้องกำเอ้ย
กำเป้าด้วยแล้วก็แล้วก็ตีเข่าด้วย
เออ ตีเข่าไป
อ่า
คือไม่ที่ที่ชอบพี่ตูนเพราะว่าที่จริงแล้วก็คือรู้ประวัติเขามาว่าเอ้
ด้วย
ครับ
ยกว่าเขาจะมาเป็นนักร้องก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเคยแบบร้องเพลงในผับเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยคือก็ก็สู้มาหลายอย่างเรารู้สึกว่าว่าเป็นชีวิตที่แบบ
อ่า
เอ้ยมันมันมันไม่ได้แบบได้มาง่ายๆอ่ะ
อ่ามันไม่ได้สวยหรู
อืม
เออไม่ได้สวยหรูอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมเขาเป็นไอดอลหนึ่งคน
ไม่ได้บอกว่า โรยมาด้วยกลีบ อือหือ
อืม
นอกจากพี่ตูนล่ะคะมีใครบ้างไหม
นอกจากพี่ตูนเหรอคะก็ก็เออเป็นผู้หญิงแล้วแหละร้องเพลงก็ต้องเป็นพี่ปุ๊อัญชลีพี่อุหฤทัยพี่แอมสวรักษ์
อื ม
อืมโอ้โหเยอะนะ
เยอะค่ะ
อ่าแต่ว่าสไตล์ก็จะเป็นแบบว่าแนวร็อกร็อก
เยอะมาก ใช่อ้าว
ร็อกร็อก
อะไรอย่างนี้
แล้วอย่างนี้ศิลปินต่างประเทศล่ะต้องมีวงศิลปินหรือว่านักร้องศิลปินที่ชื่นชอบต่างประเทศที่เป็นไอดอล
เออ
ชอบโฟนอนบลอนค่ะ
เขาคือ
อืม เขาคือเขาคือวง วง วงสมัยก่อนวงเก่ามากนักร้องนำเป็นผู้หญิง
อืม
ซึ่งแบบ
อืม
ดูเพี้ยนเพี้ยน freak freak นิดนึงแต่ว่าแต่ว่าเหมือนแบบเป็นหญิงปฏิวัติสมัยก่อนเนี่ยนักร้องเนี่ยจะไม่จะไม่ค่อยแต่งตัวหรือแบบอะไรที่แบบ
อืม จะไม่จัดจะแบบ
อ่
เออเขาเป็น
ว่าแต่งแบ
า
เขาจะเป็น grunge เนี่ยเป็นแบบสาวแบบแต่งแบบเยอะๆ
บสบายสบาย อืม
เออ
ใส่หมวกอะไรที่กำลังฮิตสมัยเนี้ยคืออยู่บนตัวเขาหมด
โอ้โห
เป็นแฟชั่นแบบเป็น
อ๋อ
grunge rock อะไรอย่างงี้
ใส่หมวกเจ็ดใบ
จะบ้าเห
เออ
ใส่แบบ
รอใส่เจ็ดใบเลยเหรอ
ใส่หมวกเจ็ดใบเลยเหรอ
ก็ใส่อะไรที่เขาไม่ใส่กันเยอะ
เฮ้ย ใส่หมวกเจ็ดใบแล้วที่เหลือไม่ใส่อะไรเลยอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs>
บ้าหรือเปล่าใส่เยอะ
ใส่หมวกเจ็ดใบนี่
ก็ดูแบบเยอะๆไงดูให้เยอะๆไว้ก่อนไง
ๆโอ้โห Create เนาะใช่ไหม
Create พอๆกับ produce อะ
เออนะใช้ได้เลย
โอ้ยอย่าเอาไปเปรียบเลย
อย่าไม่เปรียบเลยอย่าไม่เปรียบ
ไม่ produce ก็กิน
พูดถึงวงเมื่อกี้ร้องให้
ค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ฟังสักเพลงได้ไหม
เป็นเพลงที่เราประกวดไง week สุดท้าย
อ่ะ
อืม
And I say hey yeah
เออ
อืม
yeah hey yeah yeah I say hey what's going on
นี่โอ้ยขนลุกเลย
อ่า ฮะทำไมฮะ
ปวดขี้เหรอ
ไอ้เดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยวพักเบรกเข้าห้องน้ำก่อน
นี่เล่นเองเลยเนี่ย
ต้องเป็นต้องมีคนแบบนี้แหละ
เออ
เออชอบเลยที่เราเจอเขาตั้งแต่เขาผมยาวนะเออ่
เราจะได้แบบ อ๋อใช
อันนี้คือ
อ๋อ
คุณไม่เคยเห็นเขาผมยาว
รู้จักกันมาก่อนไหม
โอ้ยยยยยย
ผมยาวนี่เขาเป้ยปานวาด
เฮ้ยปานวาดเลยเหรอ
เออแต่ก่อนเขาเรียกกันเป้ยผมสั้นกับเป้ยผมยาว
เออ
เออ เป้ยปานวาด
เออ
แต่สองคนนี้ดูไปดูมาหน้าคล้ายๆกันเหมือนกันนะ
ฟาด
เอาทำไมเออก็เป้ยไง
อ้าว เนี่ยเออคนหน้าตาดีมักจะหน้าคล้ายกันอย่างเงี้ยแหละ
โอ้ ตายละ
เออ
โอ้ยโอเคนะฮะ งั้นวันนี้
ค่ะ ทำไมคุณจะจบรายการเลยเหรอ
เออ
อ่ะแล้วพอมาได้ได้ประกวด
ค่ะ
ถามถามพี่
เอ เอฟ
Zani อย่าอย่ามองหน้าผม ถามพี่ซานี
ได้ประไม่กล้ามองเขิน
โอ้ย
ไม่คือเคยเจอกับ Zani ตอนประกวด เอ เอฟ หกด้วยกัน
อ่า
อ๋อ
คือเขาเข้ารอบไง ตกรอบไง
แต่
อย่าพูดอย่างนั้นสิอย่าพูดอย่างนั้น อย่าพูดอย่างนั้น
อ่าถามถามถามต่อ
เข้ามา หลังจากที่เข้าบ้านไปแล้ว
เรียกเรียกเรียกว่าเขาไม่เลือกดีกว่า
เออโอ้ย
โอ้ย มันเหมือนกันเลยอ่ะ เอา
เออ
แล้วตก
ซะถามตอบไม่ถูกเลยนะ
แล้วตกตกซะแถวแรกเลยนะ ยืนปุ๊บไปเถอะ
อ๋อเดี๋ยวรุ่นเราต้องแบบมีเรียกเรียกว่าให้ไปอยู่เลย
เรียกยืนเรียกยืนบนวงกลม
เออเออเออ
เออ
แล้วก็เรียกชื่อสลับไว้สับวางสับวางมีรุ่นรุ่นแล้วก็ไปเถอะ
อ้าว
เงี้ย
เออ
อืม
เออนะ
เออเออเออ
อ่าถามต่อถามต่อเลย
อ่ะทำ
อ่ะลืมนะลืมลืม
ถึง พอได้เข้าบ้านเข้าบ้าน
ค่ะ
เอ เอฟ แล้วเนี่ยหลังจากที่ออกมาชีวิตเปลี่ยนเยอะไหม
เปลี่ยนนะเปลี่ยนเยอะรวยขึ้น
โอ้
เออ
นี่แหละที่ที่ไปประกวดก็หวังอย่างนี้แหละ
เอาใครประกวดไม่หวังเงินถามหน่อยดิเฮ้ย
เออ เอ
เออจริง
อไม่หวังออกซิงเกิลไง อยากมีเพลง อยากร้องเพลงเป็นความฝัน
เอาทะอ่ะคนทำงานหวังเงินไหม
อ่า
หวัง
คน
ไปประกวดหวังดังไหม
ฮะ
หวัง
<laughs> ความคิดที่
เออ
แกต้องความคิดขัดอะไร
คือคน create เขาจะความคิดไม่เหมือนคนอื่น
เออความคิดเขาจะคิดแบบ
ทุกวันนี้ทำงานฟรีอยู่
เออ
อ๋อไม่ได้ตังค์เหรอ
เขาบอกแล้วไม่เอาเงินเดือน
เฮ้ยจริงเหรอ ไม่ใช่
เพิ่งรู้นะเนี่ย
ไม่ไงคือ produce เราเลือดกรุ๊ปบีไงอย่างที่คราวที่แล้วเราดูเลือด
เออเออเออ
อืม
แบบกรุ๊ปเลือดไป คนกรุ๊ปบีเนี่ยเป็นคน
อ่า
create ไง
หัว create
เออคนอื่นทำงานกินเงินเดือนนี่บอกไม่เอาเหมือนคนอื่นไม่
เออ อินดี้
งาน art
ชอบ
อินดี้
งาน art
อิน
อืม
เออ
ดี้
อาร์ตอาร์ต
ดีแล้วแหละดีแล้วแหละอืมดีแล้วแหละ
ทำฟรี
กลับมาที่กลับมาที่หลังจากออกจากบ้าน
อ่า
เออไปไปแวะนู่นแวะนี่บ่อย
อยากให้เห็นหน้า
อ่า หลังจากอ่ะ
พอหลังจากออกมาแล้วเออชีวิตเปลี่ยนไปเยอะอย่างที่บอกไป
เออ
ค่ะ
นะคะ
ก็เปลี่ยนเดี๋ยวคนรู้จักเยอะขึ้น
อืม
อืม
อ่ะแน่นอนอยู่แล้วคนรู้จักเยอะขึ้นเป็นเป็นคนที่แบบ มีเพื่อนเยอะขึ้นเพื่อนร่วมโลกเยอะขึ้น
อือหือ
เพื่อนร่วมโลกเลยเหรอ
เพื่อนเก่าๆที่ไม่เคยคุยกัน
ฮะก็มา
เออ
ก็รู้จักเรา
คุย
พอเราพอ
ซะงั้น
อ้าว
เราดังปุ๊บเฮ้ยจำได้เปล่า
เออ
ไม่ใช่คำว่าเฮ้ยไม่ไม่ใช่คำว่าเฮ้ยอีนี้อย่างเงี้ย
ลิฟต์ปหนึ่งด้วยกันน่ะ
ฮะ
<laughs>
เรียกมาตั้งแต่หัวกระไดบ้านนี่
จริงเหรอ
จากที่ยังจากไม่ค่อยคุย
จากที่ไม่เออจากที่ไม่
ไม่รู้จัก
กัน
คุยกัน
ไม่สนิทกันอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แต่เราก็ถือว่าโอเคนะเราก็ถือว่าเออเราก็เราก็ได้มีเพื่อนเพิ่ม
อืมอืม
ครับ
อืม
จากที่ ก็เหมือนจะเคยเป็นเพื่อนกันแต่ก็แต่ก็ไม่ได้เคยคุยกันอะไรอย่างเงี้
เออ
อ่
ยเออ
อืมแล้วอย่างนี้
า
แล้วก็
ใช้ชีวิตลำบากขึ้นไหม
ลำบากขึ้นไหมมันชินมากกว่าค่ะมันชินมากกว่าเพราะว่าเรารู้ว่าที่จริงแล้วมันเหมือนเราเองตอนแรกเราไม่ได้ไม่เคยคิดว่าเราต้องเป็นตัวอย่างให้กับคนที่เขาแบบมองเราอะไรเงี้ย
อ่า
ค่ะ
อ่าฮะ
แต่ว่าเราเริ่มมาเราเริ่มมาเห็นว่าเอ้ยน้องๆที่แบบมาตามเราแต่งตัวเหมือนเราแต่งตัวตามเราชอบอะไรคล้ายๆเราเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำตัวเป็นแบบอย่างให้เขาอะมันเป็น
อืม เป็นไอดอล
เออ
อัตโนมัติค่ะ
เช่นใส่ต่างหูไม่เหมือนกันสองข้างอย่างเงี้ย
อ่า
เอ่อทาขอบตาสีเข้มๆ
เออ
ไม่ได้ทาอันนี้ไม่ได้ทาพอดีฝนตกตรงหน้าสตูใช่ไหมเราลื่นเราลื่นหน้าหน้าแถ
จัดๆตะไคร่ขึ้นใช่ไหม
ตา
หน้าแถ
อ๋อ
หน้าหน้าฟาดฟาดลงไป
เออหน้าฟาดฟู่ฟู่
เออ
ตอนแรกตอนแรกฟาดข้างเดียว
เนี่ย คือตอนแรกเอาป้าข้างเดียว
เออ
แล้วมันเขียวข้างเดียวโอ๊ยไม่สวย
ไม่สวยก็เลยฟาดอีก
เอาอีกข้าง
เอาอีกข้างหนึ่งฟาดลงไปด้วย
ข้าง เนี่ยแหละตะไคร่ขึ้นแน่
โอ้โห ตะไคร่
โอ้ยเหนื่อย
ชอบจังเลยทั้งแขกรับเชิญทั้งพิธีกรคู่เนี่ยโอ๊ยนะฮะเดี๋ยวช่วงนี้พักเบรกกันก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวช่วง
เออ เออเออ
อ่า
หน้ากลับมาเราจะมาพูดคุยถึงเพลงของเธอกันนะครับผมพักสักครู่ครับ
อ่า นี่
ไกล